แต่กี้ขึ้นไม่ได้ โอ้โห ภาพเป็นไงวะนี่ มันไม่ชัดเนาะ เอาไงดีวะ <laughs> ใครมาก็มาเด้อ หาที่จนเหมาะแหละ <laughs> วันอาทิตย์ ไปที่ไหนก็แข่งกีฬากันเจียวจ้าวไปหมด
ชีวิตมันก็งี้แหละ บางวันก็มีเรื่องให้คิดนะ แต่เออช่างมันไปก่อนเถอะ เดี๋ยวก็ผ่านไปเอง ทางที่เดินมันยาว หัวใจมันเริ่มจะลา เสียงลมพัดผ่านมาเหมือนเตือนให้ใจสู้ต่อ คำคนมันทิ่มแทง ทำเหมือนเราไม่มีค่า เสียงหมาเห่าข้างทาง ปล่อยมันเห่าไปไม่ต้องสน ถ้อยคำลอยไป เหมือนฝุ่นปลิวกลางฟ้า อย่าเก็บมาใส่ใจ ให้มันหนักหัวเราเลยนะ
มีคนกดไลค์แล้ว แต่ไม่มีคนลง
ช่างแม่งช่างหัวมัน เดี๋ยวก็พ้นไปคืนมัวแต่เก็บมาใส่ใจ
ใครเนาะ
แล้วเมื่อไรจะถึงปลายทางทิ้งเสียงรบกวนไว้ข้างหลัง อย่าไปฟังให้เสียเวลาแค่เรายังก้าวต่อไป
ติดด่านอยู่ค่ะ
เดี๋ยวมันก็ดี
ใสๆไว้คนงาม คนน่าฮัก <laughs>
บางที่ทางที่เดิน อาจไม่โรยด้วยกลีบดอกไม้ แต่ทุกก้าวที่ย่ำลงไปยิ่งใกล้ความฝันที่เราใฝ่เจอ
สบายดีบนหนู ข้าวปลาคงเกี่ยวหมดแล้วนะเนาะ
โลกหมุนเร็วเกินไป จะให้ถูกใจ ใครทุกคนคงเพ้อเก็บแรงที่มีใน มือทำสิ่งที่เราเลือกเดินดีกว่า หัวใจมันไม่แพ้แม้ลมก็ยังลุก
บรรยากาศบรรยากาศเนาะ เช้าไอ้ก็ไปดูข่าวนัดตรงเนาะ
ก็เดินทางของ
เลยกลายเป็น รักสามเศร้าเราสามคนซะอีก
เดี๋ยวก็พ้นไปคืนมัวแต่เก็บมาใส่ใจ แล้วเมื่อไรจะถึงปลายทางทิ้งเสียงรบ
หมาแมวแม่น้องเลสวัสดีครับ
ลาแค่เรายังก้าวต่อไป เดี๋ยวมัน
มันมีมันมีขี้เทาด้วยเห็นไหมเนี่ยที่เขาไปลาบกันเนี่ยอยากกินลาบเทาไหม เห็นไหมเนี่ยเขียวเลยอ่ะ <laughs> ดูดูแมงปอดีกว่า <laughs> แมงปอก็ลาบเทาอ่ะ น้ำเขียวมากอ่ะ มันมีกระไดหลายขั้นเลยนะนี่ ใครอยากกินลาบเทาบางไอ้จะไปงมไหม
ใดที่พายุแรง ก็ย่อมมีวันฟ้าใส เก็บแรงและ
สวัสดีค่ะไอ้รวยสวัสดีแอดใส
อย่า
ๆขึ้นช้านะวันนี้ไอ้อ่ะ
ว่าเราจะบินได้ไกลแค่ไหน เพราะชีวิตของเรา มีแค่เราที่กำหนดมา
เทาเพียบเลยอ่ะแต่น้ำแต่น้ำคงลึกอ่ะ
แต่เก็บมาใส่ใจ
<laughs> ตลอดคลองเลยอ่ะ
จะถึงปลายทางทิ้งเสียงรบกวนไว้ข้างหลัง
ว วิววันนี้ไม่เหมือนวิววันนั้นนะคนละวิวนะ
ก้าวต่อไป เดี๋ยวมันก็ดี
เดี๋ยวมันก็ดีเองว่ะ ไอ้ปุ๊กครับ กินบ่ลาบเทาเนี่ย บ่เฮ็ดเวียกบ่ <laughs> มาทำมาทำหน้า <laughs> เอ้าเด้งไปไหนไม่รู้ แอดต่อก็ได้ อะไรไม่ยกมือ เฉยๆพี่ไอ้ครับครับ มายกมือดิแปลว่าอะไรเนี่ยไปกินลาบเทาเหรอ <laughs> เห็นป่ะนี่ เต็มเลยอ่ะ สวยไหม แต่น้ำนี่ถ้าจะเย็นเย็นมากอะเนาะ แล้วขาก็ง่ายทำไมเป็นงี้วะ มันไม่ work เลยอ่ะ โอ้มันไม่สุด ดึงมันไม่สุด ทำงาน ทำไปโลด คุณปูนา สวัสดีค่ะ แม่น้องจ๋า พี่อ้ายครับ ทะลองเขาไปไหนเนี่ย เช้านางไปเล่นช่องหม่อมแม่ไว้เนาะ บอกว่า อ้ายจะส่งตะลิงปิงไปให้ก็เห็นไม่ปูกินน่ะแหละ ฝ่ายทนายก็ไปแซวเนาะ ตะลิงปิงหวานเนาะปูอ่ะ <laughs> จอดฟังนะ โอ๊ยไม่ปิ้งหรอก จอดฟังไปโลด <laughs> เป็นไง จะส่งไอ้ปลาสลิดไปให้ หวานเจี๊ยบว่ะ <laughs> ทนายอะแซว มันดันหวานเจี๊ยบอ่ะ ทนายอะขอให้ได้ขิงอ้ายต้นห้องจี้หวัดดีจ้า <coughs> เขาตั้งใจ ตั้งใจขิงอาจารย์เขาแหละ <laughs> ไอ้ทนายอะ เช้าอ้ายก็เข้าไปเนาะ เข้าไปหาทนาย ก่อนไม่ปูขึ้น บรรยากาศดีๆ เสียงพิณเพราะๆ เขาก็นั่งโม้บัดที่นี่ ช่วงนั้นอ้ายเคยมานั่งโม้ที่นี่นะ <laughs> ต้นปีหกเจ็ดเนาะ ต้นปีหกเจ็ดถ้าอ้ายขึ้นอย่างนี้นะ ดวงตาก็จะมาพึบพลับพึบพลับพึบพลับ <laughs> แต่สมัยนี้มันเปลี่ยนไปแล้ว เหมือนกับ คนแก่เนาะ แบตเตอรี่เสื่อม <laughs> เปรียบเหมือนโทรศัพท์แบตเสื่อม จีจีจ๋า เฮ็ดได้บ่จีจีแบบเนี้ย แนวนอนเนี่ยนะ มีแมลงปอด้วยนะนี่ อ่ามุมนี้สวย มีเทาบานเลยใต้น้ำกินไหมล่ะเมปู กินลาบเทาไหมเหมือนน้องชายลาบอ่ะ <laughs> ล้างล้างสะอาดสะอาดอ่ะ ส่งของที่คุณเปียกินได้ค่ะ โอ้ยนางก็กินได้หมดเอ้ยไม่ได้หมดหรอก นางกำของกินเนาะ เพราะวันนั้นไอ้ส่งตะลิงปิงไปก็กล้วยตากเนาะ นางก็บอกว่านางก็กินคนเดียวแหละ ไม่ <laughs> ได้กินหรอกกินหมดถุงเลย <laughs> กินคนเดียวเหอะค่ะลาบเท้าอ่ะ อ้าวนึกว่าอยาก คุณ ดับเบิลยู เอ็น สี่ วาย ไอ สวัสดีค่ะโอ้ยก็ไม่ปูแหละแอดใสๆ <laughs> พิมพ์นะ <laughs> ใสๆต้นห้องกับปูปู หมอแม่ก็จะไปหาท่านรองเนาะวันที่ยี่สิบสามเนี่ย มีปลาด้วยนะพี่น้อง แกงตะลิงปิงน่าอร่อยเนาะ อืม <laughs> ปกติปลามันต้องแบบ มีลูกกระตาด้วยใช่ไหม <laughs> มันต้มกะทิใส่บัว เขาก็จะใส่สายบัวเนาะใส่ปลาทูไอ้เห็น ไอ้เห็นเขาแกงไปวัดหรอกเด้อ แต่อันนี้จากสายบัวเป็นตะลิงปิงไหม คุยกับญาติเพลินเอาท่านรอง แม่ปูก็ไปขอที่อยู่ท่านรองเนาะ ไอ้บอกคนใต้ดูเด้อ <laughs> นึกถึงแม่ปูมาขอที่อยู่ไอ้เนาะ ไอ้ตกกระจาย ใครส่งนางมาเนาะคนใต้ด้วยว่ะที่เนี้ย <laughs> ว่า ว่า คนแม่ปูจะนั่นเนาะแต่นางก็แบบ ใสๆวันนี้จ้า สวัสดีค่ะพี่อ้ายพี่กี คุณปูนา เจ้านายไปไหนแล้วก็ไม่รู้อ้ายก็ไปดูคลิปแต่ก็ทำคลิปที่ดีเนาะแสง แสงสีของโดรนน่ะ ยังขี้โม้ เหมือนเดิมนะ ใครขี้โม้อ้ายเหรอ <laughs> แหมแหม พูดหัวหัว เช้าก็ไปพิมพ์ไว้อะไรอ่ะสาวบ้านแต่ขี่จักรยานในช่องหมอแม่เช้าหมอแม่ดวงตาเยอะนะเนาะ แล้วหมอแม่เขาก็พาเข้าซอกเข้าซอย <laughs> สามสิบนาทีไม่มีจริง สรุปแล้วชั่วโมงกว่ากว่าจะอ่านคอมเมนต์หมด วาย เซเว่นคือใครพี่อ้ายแอดใสๆ ดูหน้าเขาที่หน้าเขายังงามอ่ะ ไม่จริงไม่โม้นะ <laughs> อายแล้วขี้โม้ว่ะ ไม่โม้เด้อคุณจันเป้งสวัสดีค่ะ แอดใสๆได้ไป งานฉลององค์ปู่เขาไหมนี่เห็นแต่ต้นห้องบอกตุ๊กตาไปเนาะแต่ปีนี้แบบเงียบๆแต่ก็จัดดีๆนะ เขาก็จัดจัดสถานที่ไว้แล้วแหละ ใกล้วันแล้วเนาะสามวัน สาวบ้านแต่ขี่จักรยาน ขี่ไปจะวีวีวี หมอแม่แล้วก็หาเพลง เนี่ยจะลองจำได้ไหมสมัยนั้นเนี่ย สมัยที่เราเปิดสำนักใหม่ๆไอ้มานั่งไลฟ์อยู่นี่แหละ แต่สมัยนั้นเนาะสมัยนั้นไม่เหมือนสมัยนี้เนาะ อุ๊ย <laughs> ปลาปลาจะขึ้นมากินอ้ายแล้ว <laughs> หันหันไปหันมาจนเหมาะ กล้องหกเมนลงไปซะวะ พี่อ้ายกระโดดน้ำให้ดูหน่อยบรื้อ ทำนิสัยนิสัยของไอ้ดอกไม้ที่ช่วงนั้นเนี่ย ไอ้พาไปไล่ไหนก็จะให้โดดตะน้ำอ่ะ โอ้มันมันกล้องมันมันไม่ work อะ ต้องมีภาพสะท้อนน้ำมีเมฆด้วยเอออย่างนี้ อลังการงานสร้างงาม ภาพสามมิติ <laughs> คนละมองเด้อวะ จำไม่ได้เหรอ เป็นคนไม่อยู่กับอดีตค่ะอุ๊ย เออมีคนเตือนอ้ายเหมือนกันแหละ <laughs> ถาม ถามอ้ายบอกโอ๊ยอ้ายลืมไปแล้วเขาบอกจริงเลยลืมจริงเหอะ อ้ายไปเจอแนวแบบ ข้องใจอะเนาะ อ้ายก็แคปแคปแล้วส่งแล้วมานอนคิดมันจะดีเหรอวะ อ้ายก็ตามไปลบ <laughs> อ้าว มีมีโฆษณาด้วยนะครับตอนนี้ <laughs> เราก็ออกแล้วมีโฆษณาก็ได้ <chuckles> ตุ๊กตากับครูพรก็เริ่ม เดินทางและสาวโสดเนาะไปไหนสบายๆอ๋อ เออเพราะว่าครูพรเข้าไปทุกปีเนาะ ครูพรเข้าไปทุกปีอะนะ ใครใครใครอยากได้โบนัสมั่ง
นอนนับดาวจนฟ้าสางตื่นเช้ามาหน้าตาสดใสรีบพุ่งไปที่ออฟฟิศอยากจะกรีดให้ลั่นออกไป สุดท้ายสิบสองเดือนที่ได้คือปฏิทินปีใหม่บนโต๊ะ
โบนัสสิบสองเดือนเนาะ
โอ้แมนทำงานมาทั้งปี เหมือนไม่มี
พี่พูดไม่ได้เลยเดีย น้ำสามมิติแบบเนี้ย <laughs> พี่ดูไม่ได้เลย <laughs> ภาพสามมิติเว้ยท้องฟ้าลงไปอยู่ในน้ำเนี่ยวิต้นห้องจี โบนัสเสีย พี่อ้ายเปิดเพลงอะไรคะไม่ได้ยินเสียงเพลงได้ยินแต่เสียงพี่อ้าย
พรุ่งนี้ไวๆโบนัสตั้ง
อ้าวเพลงอะไรฟังไม่รู้เรื่อง
ได้ยินก็คงอิจฉานอนนับดาวจนฟ้าสางตื่นเช้ามาหน้าตาสดใสรีบพุ่งไปที่ออฟฟิศอยากจะกรีดให้ลั่นออกไป
ใกล้โบนัสไง
สุดท้ายสิบสองเดือนที่ได้คือปฏิทินปีใหม่บนโต๊ะ ตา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 
โบนัสเสียว่ะ <laughs> เพลงเสีย
เออเออเพื่อนฝูงทักไลน์มาทำว่าได้อยู่เท่าไหร่อยากจะตอบกลับใจมันใหญ่เกินจะนับไหวความ
พี่อ้ายวิวนี้สวยย้ายๆนะ